ครับผมชาว LINEเกมเศรษฐีครับ วันนี้เราอยู่ที่อีเวนต์จี้นะครับผมเป็นจี้มาใหม่ที่ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรอคอยหรือเปล่านะครับผม ก็เป็นจี้ แผน ประมาณว่า ยังไงวะ <laughs> โฉนดที่ดินก็ได้ <laughs> ลืมมันชื่อว่าอะไรไปดูกันครับผม ชิบหายแล้ว อยู่ไหนอยู่นี่ ชื่อว่าอะไร อุปกรณ์การเขียนนะครับผม ก็คือถ้าสร้างครบ3หลังมันจะไปเริ่มจุดสตาร์ทครับผม เป็น S บวกก็เปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น 30 หรือเปล่า ก็น่า 30 นะครับผม S บวกครับ 30% ไปยังจุดสตาร์ทครับผม ก็ยังถือว่า มันอาจจะดีสำหรับใครบางคนครับผม ก็วิธีหาก็มี สุ่มจี้นะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็นการล็อกอินนะครับผมก็ได้การ์ดมาครับ แล้วก็นี่ครับ เอากล้วยครับ สะสมแลกตัวนี้บวกบวกขึ้นไปเรื่อยๆครับ จนเป็น S ครับ อันนี้ก็กล้วยแลก แสงสว่างเหนือธรรมชาตินะครับผม อันนี้ก็แสงแห่งเกียรติยศครับ เอาไว้ รีออฟเด็ดๆครับผม แต่อันนี้ครับ กล้วย 20 ชิ้นครับผม ได้ แบบแปลนครับผม ขอได้ง่ายเลย อุปกรณ์การเขียนนี่แหละ ก็จะมีถ้าเล่นครับ ชนะคูณ2คูณ3คูณ5ก็เป็นพวกนี้ครับ นี่ครับผม จนถึงชนะเล่นต่อเนื่องกัน5เกมครับ ก็ตอนนี้ผมว่าไม่ลงทุนอะไรนะครับผม เพราะว่า หมดไปเยอะครับ ขายเยอะแยะเลย เหลือแค่นี้แหละ ไปลงทุนกับ ตัวนี้มาครับ เล่นสเละเลย ที่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับผม มันไม่ค่อยเข้ากับตัวครับ ก็รอรับเพชร700เพชรอยู่ครับ เลยจะเอาไปลงทุนครับผม สำหรับการรีวิว อีเวนต์นี้ก็ เพียงเท่านี้แหละครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วครับ บายครับผม ฝากไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับ